หนึ่งจิตใจของเรานี่ จิตใจของคนของมนุษย์เนี่ย มีสิ่งที่ มันร้อยลัดจิตใจ ของเราอยู่ คือความเห็น ที่ฝังแน่น อยู่ในใจ ก็เป็นในเรื่องของตัวตนนี่แหละ เรามาปฏิบัติ ภาวนาเพื่อให้มารู้ หรือเห็น ว่าตัวตนนี้ล่ะมันไม่ใช่ ตน การที่เรารู้ว่าตัวตนไม่ใช่ตนนะเรา เห็นความจริง เห็นตัวตนนี้ตามความเป็นจริง ของสังขาร ว่าสังขารเป็นอย่างไรก็ให้เข้าใจอย่างนั้น แต่ทุกวันนี้ ที่เราเป็นทุกข์อยู่นี่ ก็เพราะว่าเราไม่ยอมรับในธรรมชาติของสังขาร คือฝืนความจริงนั่นเอง คือธรรมชาติของสังขารเนี่ย ทั้งรูปทั้งนาม มีความเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป แต่เมื่อปัญญา เรายังรู้ไม่ถึงนี่ก็จะเป็นทุกข์ นี่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็สอนมาเมื่อเรายังมีตัวตนอยู่ เรายังไม่ใช่จระหรือรู้ เข้าใจอย่างชัดแจ้ง แล้วก็เอาตัวตนของเรานี่แหละสร้างความดีทางกายวาจา มาเป็นศีล เป็นทานเป็นศีล แล้วทานที่เราได้ทำประจำเนี่ย ทำอยู่เสมอนี่แหละ ทำจนเป็นนิสัยปัจจัย ที่เราเคยใส่บาตรทำบุญ และสมาทานศีลอยู่เสมอ ในบางครั้งเราก็ไม่ได้มาใส่บาตรทำบุญ แต่เราก็ระลึกถึง การทำบุญของเราทุกวัน อันนี้ก็เป็นการทำบุญทางใจ การทำบุญทางใจนี่ สำคัญว่าเราทำได้ ทุกวัน จะฝนตกแดดออกหรือในเมืองที่มีฤดูหนาวรุนแรงมีหิมะตก เราจะสร้างความดีไม่ได้แต่เราระลึกถึงความดีได้ ระลึกถึงการเสียสละของเราได้ อันนั้นแหละ เป็นอุบายวิธีให้จิตสงบ งั้นกรรมฐานคืองาน ที่ตั้งของการงานให้สู่ความสงบนั่น เราจะระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เราจะระลึกถึงการเสียสละ การทำบุญก็ได้ เราระลึกถึงบ่อยๆวันหนึ่งระลึกถึงหลายๆครั้งก็ได้ ระลึกจนใจของเราสงบมีความอิ่มใจปิติใจ สุขใจ เกิดใจสงบขึ้นว่าปีติเกิดขึ้น นี่เป็นการสร้างความดี ฉะนั้นกรรมที่เราได้ทำเป็นประจำ อยู่เสมอ ในฝ่ายกุศลความดีเนี่ย สำคัญมาก เพราะเราจะจำได้ว่า เราได้ใส่บาตรทำบุญ เราได้สวดมนต์ภาวนา เราได้นั่งสมาธิ เราระลึกขึ้นมาแล้ว อิ่มใจ เพราะเป็นการกระทำที่ดีตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ในชีวิตของเรา เมื่อเราหมั่นสร้างความดี สร้างบุญ กุศลอย่างนี้เสมอเนี่ย ความดีนี่ เมื่อมันมากขึ้นใจก็ผ่องใส เพราะทานการให้ย่อมจะให้ใจเรามีความสุขผู้ที่รับก็มีความสุขใจเราก็ผ่องใสขึ้นมา ต่างคนต่างก็เสียสละตามกำลัง ที่ทำได้ ยิ่งในยามคับขันอย่างนี้ เราเห็นได้ว่า คนที่ ฉลาด คนที่เห็นภัย ของความทุกข์มีเมตตาก็ เกิดศรัทธาช่วยเหลือกัน ขึ้นมา เป็นอัศจรรย์เหมือนกัน มันธรรมะนี้จึงไม่พ้นสมัย แม้ว่า พระพุทธเจ้าพระองค์นิพพานไปแล้ว แต่เมื่อจิตใจของคน เห็นความทุกข์ของคนอื่นก็คิดช่วยก็เป็นธรรมะ นี่แหละพระธรรม เกิดขึ้นที่ใจ เกิดเมตตาเกิดความสงสารขึ้นอันนี้เป็น สิ่งที่ ดีที่มากทีเดียว ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ประเทศที่มี อุปกรณ์การแพทย์ก็ช่วยเหลือประเทศอื่น ทำให้โลกนี้ก็อยู่ร่มเย็นเป็นสุขขึ้นมาได้ ช่วยกันตามกำลัง ที่จะทำได้ นี่คือการทานการให้ในยาม วิกฤต ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน บางคนก็จะเสียสละ ทำบุญทำทานด้วยอาหาร เครื่องยังชีพ ต่อเพื่อนร่วมโลก อันนี้เป็นความดีแล้วเราระลึกถึงความดีขึ้นมาใจก็อิ่ม ให้เรา ระลึกอยู่เสมอ แม้ในยามที่เราไม่ได้ทำก็ได้ระลึกความดีไว้ แล้วเราได้สมาทานศีล ถือศีลอยู่เราระลึกถึงศีลบารมีก็ได้ นี่เป็นกรรมฐานสู่จิตสงบทั้งนั้นน่ะ เมื่อทำบ่อยๆจิตสงบบ่อยๆนะ จิตนิ่งดีแล้วพิจารณาก็เห็นเข้าใจในธรรมะ เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นความเสื่อมสิ้นไป แต่อย่างชัดแจ้งก็เห็นธรรมเห็นสมมติใจก็วิมุตติขึ้น หลุดพ้น เห็นทุกอย่างเป็นความว่าง สรรพสิ่งเป็นความว่าง ตรงนั้นเราเห็นธรรม เป็นอัศจรรย์นะ ศรัทธาจะตั้งมั่น ใน พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ขอให้เราพยายามเถอะพยายามเพียรพยายามธรรมะไม่พ้นสมัย เห็นไหมปัจจุบันนี้ เราก็มาเกิด ในสมัยมีโรคระบาดรุนแรงเนี่ย เห็นคน ตายกันเป็นว่าเล่นเนี่ย แต่ถ้าเรามาคิดพิจารณาดูแล้วเนี่ย อย่างหนึ่งก็โรคนี้มันก็ร้ายแรงเพราะไม่มียารักษายังไม่มีวัคซีน อีกอย่างหนึ่งก็ร่างกายของเรานี่ไม่มีภูมิที่จะต่อต้าน ถ้าภูมิร่างกายเราแข็งแรงดีก็หายได้ไม่จะตายทุกราย คนมีโรคประจำตัว คนที่สูงวัยก็เป็นอันตรายมากกว่าคน วัยหนุ่มวัยสาว หลักการป้องกันเนี่ยคือถ้าร่างกายแข็งแรง แล้วเรามีวัคซีนแล้วก็ป้องกันโรคได้ แต่เห็นได้ไหมว่าวัคซีนเราผลิตมาแล้วก็ป้องกันโรคชนิดนี้ได้ ต่อมาก็มีเชื้อโรคชนิดใหม่เกิดขึ้นอีก ก็ต้องผลิตวัคซีนกันไปอีกอย่างนี้แหละ ไม่จบ แต่มาดู จิตใจเรานี่ สิ่งที่ทำให้เราเป็นทุกข์ก็คือความหลงนี่ นะพระพุทธเจ้าก็ทรงค้นพบยาแล้ว ที่จะมาแก้ไขป้องกัน ความทุกข์ไม่ให้เกิดขึ้นกับใจของเรา บอกหนทางด้วย ถ้าเราลงมือปฏิบัติ พยายามในชีวิตนี้ชาตินี้เราต้องเห็นธรรมะ ความดีเราทำแล้ว ให้ทานสมาทานศีลหรือการปฏิบัติสติสมาธิให้ตั้งมั่น นี่ต้องพยายามฝึกฝนอบรม จิตใจของเราให้ได้ วันหนึ่งเราจะเห็นธรรมะ มันจะยากลำบากฝ่าฟันอุปสรรคทั้งหลายไปได้ ทุกแสนทุกข์เสียเหลือเกินก็ตาม ก็ต้องพยายาม เพราะเรามีศรัทธา เรามีความเพียร ในที่สุดเราก็ต้อง เห็นธรรมะได้ ขอให้ตั้งใจกันทุกๆท่าน